เพราะวิวเดิมที่ เคยไปอยู่ตรงคอกวัวพ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่ ตอนเช้านี่สวยมาก เนี่ยก็อยู่ใกล้ภูเขาเหมือนกันนะครับ อยู่ใกล้ภูเขาเหมือนกัน ลุงมนลุงมน
เอาลุงมน
ลุงมน ลุงมนบีบแตรทักทาย
ร้อนมากค่ะคุณนกกดคุณสมจิตพี่หนูนากำลังจะถึงใกล้จะถึงแล้วโอ้แสดงว่าไลฟ์สดใช่ไหมคะ คุณวิทยากดให้แล้วค่ะ คุณดีต่อใจขอบคุณนะคะคุณเฮงเฮงรวยๆขอบคุณค่ะ
ครับ
แอดตรงหน้าทำแอ่งบัวได้ไหมครับถ้าจะสวย
แอ่งบัว มันเป็น พื้นที่ของทางหลวงอ่ะ เรา ถ้าจะทำ คงจะไม่ค่อย แต่ถ้าใช้เป็นท่อซีเมนต์เอามาวางชั่วคราวน่าจะได้
อืมได้
ก็คือสิ่งปลูกสร้างที่มันไม่ใช่ถาวรอ่ะ แบบยกมาวางไว้พอเขาจะทำถนนเราก็ยกออกได้ ก็คือ
ถ้าเป็นท่อนะได้เนาะ
ท่อใช่เป็นท่อวงเดือน น่าจะได้นะครับ อันนี้เราดูอีกทีนะครับ ตอนนี้วัยรุ่นก็พักเหนื่อยนะครับ
คุณโยธนันท์สวัสดีนะคะกดให้แล้วค่ะ คุณนางสมศรีขอบคุณนะคะคุณผ่องพันธ์นะคะสู้ๆนะคะคุณ วิทยากดให้แล้วสู้ๆกันไปครับแสดงว่าพี่นัทกับพี่หนูนาขึ้นไลฟ์สดใช่ไหมคะ ใช่ไลฟ์สดนะแวะซื้อของแป๊บนึงโอเคค่ะ คุณปลายฝัน น้องนุกกี้พี่จะส่งเมล็ดทานตะวันไปให้ที่พี่นัทจะส่งไปให้ยังไงคะ
เดี๋ยวรอพี่นัทไลฟ์สดแล้วค่อยถามที่อยู่เนาะ
เดี๋ยวรอพี่นัทหรือว่าพี่เพชรขึ้นไลฟ์สดเดี๋ยวคุณปลายฝันค่อยถาม add ไลน์พี่นัทพี่เพชรนะคะ ถ้าจะส่งมาให้พี่เขานะคะ คุณวิมล ขอบคุณสำหรับ หัวใจนะคะ ถ่ายดูอ๋อพี่เพชรใช่ไหม เดี๋ยวว่าจะขึ้นไปถ่ายด้านบนตรงที่มีร่ม ตรงนี้ได้ไหมคะ นุกต้องขออภัยนะคะ ถ้าแบบ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์พี่ๆทุกคน อาจจะขออนุญาตแบบ สุ่มอ่านนะคะ เพราะว่าหนูใช้เสียงมากไม่ได้ มันเหนื่อยนะคะ มันเหมือนจะเป็นหอบ โอ้โฆษณารอบนี้ 40 นาทีเลยเหรอคะ หันไปดูคุณเพชรโอเคค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ทุกคนค่ะ เอาคุณนายตื่นสายมาปลูกเยอะๆ หลายๆสีเนาะก็สวยนะคะ ปลูกง่ายด้วยแบบคุณนายตื่นสาย พี่เพชรรู้หรือยังว่าพี่นัทกำลังกลับมา
ไม่รู้
ไม่เหรอ
อืม
FC บอก
ถึงไหนแล้ว
เออเขาบอกว่าซื้อส้มตำอยู่
แสดงว่าอยู่แถวเตางอย
ร้านเดียวกันหรือเปล่า
ร้านเดียวแหละ
ร้าน ร้านที่อยู่ข้างร้านลาบก้อยใช่ปะ
เออนั่น
โอ้ร้านเดียวกันกับนุกค่ะ หนูรู้แล้วถ้าแวะซื้อไอ้ส้มตำเตางอยนะ ร้านเดียวกันนะคะ หนูก็กินร้านนั้น
พี่เดียว เอาแรงอีกไหมเลย
ได้ไหนพี่
นี่
เยดีซอนขอแรงเลยค่ะ
บันทึกไฮไลท์
ทำยังไงอ่ะ
พี่เอาข้างนี้พี่เดียว
เริ่มนับ สมมติว่าจะเริ่ม
เพราะว่ามันจะอยู่
กดตัวนี้ แล้วบันทึกไฮไลท์แล้วก็ พูดใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 5 นาที
สองคนไหวปะเดี๋ยวรอที่
กด
อ๋อโอเค